บทที่ 631 พรสวรรค์วิชาของชนเผ่าซักคิวบัสไม่เสถียรตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณนะเจี้ยผู้อำมหิตไร้ใจกำลังเยื้องย่างลงมาจากผืนฟ้า ภาพนี้ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนของร้อยพันชนเผ่าไม่กล้าแม้แต่จะสูดลมหายใจแรงใจเต้นดังตั้งจะสะท้านก้องไปทั้งโลกล่า เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาแม้แต่น้อยภาพสะท้อนในแววตาของมันหลงเหลือเพียงความหวาดกลัวสุดท้ายสิ่งที่มันกระทำได้ก็คือการโขกหัวกับปฐพีตั้งโป๊กโป๊กระรัว ทั้งหมดในชีวิตของมันตอนนี้หวังให้เพียงตัวตนสูงสุดเห็นมันเป็นแค่ผายลมและปล่อยมันไปเท่านั้น ถึงแม้ว่าก่อนหน้ามันจะเคยพบพานตัวตนที่แข็งแกร่งทรงพลังกว่าตัวมันมากไม่น้อย แต่เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายไม่เคยแสดงออกถึงความหวาดกลัวเช่นนี้อนิจจาเจ้าชายผู้ไร้ความหวั่นพรั่นกลัวผู้ใดต่อหน้าตัวตนสูงสุดไซดั่งวิหกหวาดเกาทันตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณ พิฆาตเพียงห้วงคิดชี้ใครให้ตายมันผู้นั้นย่อมไม่กล้าหายใจสืบต่อการลงมือแต่ละครั้งฉับแหวกว่าช่วงเวลากระพริบตา ที่ย่ำแย่ที่สุดก็คือตัวเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วก็รู้ชัดกระจ่างแจ้งดีแก่ใจว่าต่อให้มันตายลงที่นี้ไซไหนเลยบิดาจะเกรียกร้องความเป็นธรรมให้มันได้ นี่คือหนึ่งในแปดตัวตนสูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์โบราณผู้บัญชาครอบครองโลกเซียนโบราณใบนี้สรรพชีวิตนับหมื่นพันล้านล้วนจำต้องก้มหัวสยบบิดามันไร้พลังอำนาจมากพอที่จะล้างแค้นอีกฝ่ายเพื่อคืนความเป็นธรรมให้มันบรรดาเหล่าผู้คนของร้อยพันชนเผ่าสองตาเพ่งมองจับจ้องจอแสงเขแมงเพื่อพินิจรูปลักษณ์ของเจียผู้อำมหิตไร้ใจอันเป็นหนึ่งในแปดตัวตนสูงสุดที่ปรากฏตัวให้พวกมันเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกมัน แต่ละคนล้วนตกตะลึงพรึงเพริดอารมณ์ทั้งมวลล้วนระเบิดกันออกมาอย่างห้ามไม่ได้และทันใดนั้นเองแซกแซกซ่าอาแอดแอดคาบดโซเกิดอันใดขึ้นกันยายภาพถึงได้หายไปแล้วเล่า หรือพรสวรรค์วิชาของชนเผ่าซักคิวบัสจากไร้เสถียรภาพบัดซบถล่มมารดามันเถอะท่านราชันแห่งมวลมนุษย์ผู้ถล่มมารดาเจ้ากำลังจักถล่มตัวตนสูงสุดอยู่แล้วยายภาพถึงได้มาขาดหายไปเช่นนี้ระยำนี่มิใช่หลอกให้อยากแล้วจากไปหรอกหรือเฮ้ยท่านราชันแห่งมวลมนุษย์กำลังจักปะทะเดือดแล้วยายภาพถึงได้หายไปเช่นนี้กันเล่าเช่นนี้ข้าฆ่าให้ตายเสียยังประเสริฐกว่าบัดซบเจียนั่นคือเจียเลยนะ บ้าเอ๋ยยายชนเผ่าหมีกับชนเผ่าซัมซุงมีอยู่ที่นั่นด้วยกันเล่าหากชนเผ่าทั้งสองอยู่ที่นั่นด้วยและใช้ออกด้วยพรสวรรค์วิชาพร้อมกันละก็ พวกมันย่อมถ่ายทอดสดเรื่องราวนี้ได้ชัดแจ๋วประหนึ่งพวกเราอยู่ในเหตุการณ์เองแล้วมีนี่คงมาจากเสี่ยวหมีเสี่ยวหมีที่เรารู้จักมั้งเป็นยี่ห้อโทรศัพท์ของจีนแต่ซัมซุงนี้ของพี่เกานี้ไม่รู้มาไง 1 นรกเถอะมิคิดเลยว่าการออกอากาศสดจักพินาศลงในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ไถ่ถามโลกล่านี่มันบัดซบอันใดดดอตอนนี้ผู้คนของร้อยพันชนเผ่าที่เฝ้าดูจอแสงถึงกับหลุดคำแสลงออกมาเป็นตับไม่คิดเลยว่ากำลังดูเพลินอยู่ดีๆสัญญาณจะขาดหายหน้าจอดับวูบไปเช่นนี้ นี่มันชวนให้พิโรธถึงขั้นใดกันอย่างไรก็ตามทั้งหมดหาได้รู้ไม่ว่าด้วยพลังอำนาจของตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณนั้นเพียงแค่รัศมีพลังที่มันแผ่ซ่านออกมา ก็ทำให้ความว่างเปล่ารอบบริเวณแหลกเป็นจุลแล้วเช่นนี้ภาพในหน้าจอแสงจึงได้ตับลงไปเพราะดวงแสงที่คอยจับภาพนั้นมันแหลกสลายไปหมดสิ้นแล้วนั่นเอง แต่ไหนเลยคนของร้อยพันชนเผ่าจะรู้เรื่องนี้ต่างเอาแต่โทษผู้คนของชนเผ่าซักคิวบัสทั้งสิ้นกล่าวหาว่าพรสวรรค์วิชาของชนเผ่าซักคิวบัสมันไร้เสถียรและพวกมันเองก็ยังจดจำได้เช่นกัน ว่าในอดีตเองก็เคยมีการชะงักและดับไปกลางคันของการถ่ายทอดสดเช่นนี้มาแล้ว นรกเถอะหากวิทยาการของพวกเจ้ายังไม่มั่นคงก็อย่าได้ลงมือใช้งานเช่นนี้เพราะมันจักสร้างอาการคันในหัวใจยากจะเกาให้แก่ฝูงชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ผู้คนแทบดิ้นตายแล้ว หลินฟานเองจนถึงเมื่อครู่เขาก็รู้ว่าทุกการกระทำของเขาจะถูกผู้คนของร้อยพันชนเผ่ารับรู้ทว่ามายามนี้เมื่อจิตานุภาพของเขาจับสัมผัสได้ว่า ดวงแสงที่ทำหน้าที่ประหนึ่งกล้องถ่ายภาพมันแหลกพินาศไปเช่นนั้นเรื่องราวหลังจากนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว ภายใต้สายตาของผู้คนนับร้อยพันชนเผ่าแน่นอนว่าหลินฟานต้องวางมาดผู้ตีตีหน้าเข้มทั้งปั้นหน้าหล่อเหลาเปี่ยมล้นไปด้วยความกล้าหาญและสง่างาม กระทั่งยามเมื่อเผชิญหน้ากับตัวตนสูงสุดที่รู้ว่าไร้หนทางชนะและต้องตายอย่างเขียดแน่แท้ก็ยังคงต้องเผยยิ้มเรียกว่าต่อให้ตายก็ต้องไว้ลายมาดเท่ให้บรรลือโลกอย่างไรก็ตาม ตอนนี้สัญญาณขาดหายประหนึ่งเน็ตหมดหลินฟานก็รู้สึกกดทันทีว่าภาระหนักอึ้งที่ทับอกอยู่ได้ถูกปลดเปลื้องไปแล้ว หลังจากนี้ไม่ว่าเขาจะกระทำการร้ายกาจชั่วร้ายและใช้ลูกเล่นที่ถนัดอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นแล้วนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องตึงเครียดแล้วทั้งยังเลิกราถอนตัวได้ ทันใดนั้นเองหลินฟานก็แสยะยิ้มก่อนจะเงยหน้ามองแคลนอะไรกันไม่คิดเลยว่าตัวตนสูงสุดที่แท้ก็ตัวแค่นี้ไม่ได้ตัวใหญ่เป็นยักษ์เป็นมารเหมือนที่ข้าคิดไว้สักนิด แต่ดูไปก็ให้บรรยากาศหนาวหนาวน่ากลัวอยู่บ้างละนะร่างที่ปรากฏเบื้องหน้าหลินฟานตอนนี้เป็นร่างของตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณทว่ามันเองก็ไม่ได้มีร่างกายใหญ่โตอะไรบางทีอาจกล่าว ได้ว่าค่อนข้างรูปร่างเตี้ยทั้งตัวยังหนาจนแทบจะเรียกได้ว่าอวบอ้วนด้วยซ้ำผิวสีดำมืดของมันควบคู่ไปกับกระดูกที่ยื่นออกมาจากบ่าโค้งแถมยังงองุมไปด้านหลังทั้งสองข้างแบบนี้มันขับเน้นให้อีกฝ่ายแลดูประหลาดนักดวงตาที่เย็นชาของมันสวนให้แลดูน่ากลัวชวนสยดสยองพื้นที่แหลมคมทำให้มองไปละไม้คล้ายปีศาจกระหายเลือดเพียงแค่ได้เห็นก็ทำให้ผู้คนหวาดผวาหนาวสะท้านไปถึงไขสันหลัง ร่างแฝดจำแลงของแก่นแท้ตวงจิตตัวตนสูงสุดแห่งโซนเผ่าโบราณเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่10เทพนิรันดร์เซีย ไม่คิดเลยว่านี่แม่งยังเป็นแค่ร่างแฝดที่เกิดจากแก่นแท้ตวงจิตหาเอ้ยไหนๆจะมาทั้งทีทำไมมันไม่ส่งตัวจริงมาเองเลยวะตอนนี้หลินฟานไร้คำใดจะกล่าว แต่เขาเองก็คิดไม่ถึงเช่นกันเพราะขนาดร่างแฝดจำแลงจากแก่นแท้ด้วยจิตมันยังมีระดับพลังถึงเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่10เทพนิรันดร์ แล้วนี่ร่างที่แท้จริงของมันจะมีระดับพลังขีดขั้นใดกันบ้าเอ๋ยนี่ไม่ใช่หมายความว่าต่อให้พี่ประมุขทะลวงไปยังชั้นฟ้าที่10เทพนิรันดร์บ้าง แต่ก็อาจจะยังแข็งแกร่งไม่พอที่จะตบไอ้พวกตัวตนสูงสุดบัดซบนี้หรือไงฟะ ปวดหัวเว้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาน่าหนักใจจริงๆพับผ่าเถอะเจ้าน่าเหรอตัวตนสูงสุดเจียผู้อำมหิตไร้ใจของชนเผ่าโบราณหลินฟานกล่าวถามด้วยรอยยิ้มไร้ซึ่งความหวาดกลัวใดๆแม้ในใจจะวุ่นวายไปไม่น้อย ตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณนะเจี้ยอำมหิตไร้ใจไม่กล่าวตอบมันเพียงยืนมองหลินฟานอย่างเงียบงันหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆคลี่ยิ้มบางๆเผยให้เห็นซี่ฟันแหลมขส่วนผวา น่ากลัวนักยิ้มหามารดาเจ้ารี่ไงเมื่อหลินฟานเห็นตัวตนสูงสุดแย้มยิ้มแทนที่จะตอบคำถามทำให้เขาไม่อาจทานทนพูดคุยดีๆได้อีกต่อไปเรียกได้ว่าตอนนี้หลินฟานโกรธมากไม่ คิดเลยว่าไอ้เวรนี่มันจะกล้าส่งมาแค่แก่นแท้ดวงจิต บัดซบมันจะฆ่าเขาทั้งที่จะส่งตัวจริงมาไม่ได้หรือไงจะลีลาท่ามากอะไรนักวะ หรือกลัวพี่ประมุขรู้ระดับพลังบ่มเพาะที่แท้จริงนักหรือไงหืมตัวตนสูงสุดผู้อำมหิตไร้ใจเปลี่ยนอารมณ์ไปเล็กน้อยด้วยมิคิดเลยว่ามดปลวกเบื้องหน้าจะกล้าตำหนิมัน ทันใดนั้นมันเผยยิ้มแสยะอันร้ายกาจออกมาทันทีผมเพิ่มอะไรไปหึงข้างตูดปู่เจ้าไปวันนี้ข้ากับสหายรักอย่างเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายเตรียมความพร้อมมาอย่างดีว่าพวกเราจะ ร่วมมือกันสะบั้นหัวเจ้าให้กุดอีกทั้งเจ้าชายสหายรักข้ายังจะเอาหัวเจ้าไปเดาะเล่นต่างลูกฟุตบอลให้หนำใจหลินฟานที่ยืนท้าทายตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณอยู่เมื่อครู่พลันวูบร่างตัดระยะมายืนข้างๆเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายทันทีมิใช่มิใช่หามิได้ขอรับมิเป็นความจริงขอรับ ท่านใต้เท้าสูงสุดข้าไม่รู้จักมันนะขอรับทันทีที่เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายได้ยินคำใส่ร้ายป้ายสีของหลินฟานมันหวาดกลัวจนขี้แทบพุ่งร้อนตัวรีบแก้ต่างออกมาประหนึ่งไฟล้นกัน เตรียมกับมารดาเจ้าเถอะข้าแค่บังเอิญผ่านมาเท่านั้นตัวระยำเอ้ยเฮ สหายเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายกับตัวสวะแบบนี้พวกเราไม่ต้องใช้แผนการหรอกไปฉกกับมันซึ่งซึ่งหน้านี้ละปะไปลุยกันเลยพักพวกหลินฟานยังคงกล่าวสื่อต่อไปไปให้พ้นใส่หัวไป ข้าไม่รู้จักเจ้าข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าตอนนี้เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายคิดร้องไห้ยังไม่มีน้ำตามันไม่คิดเลยว่าบุรุษผู้นี้จะไร้ยางอายถึงเพียงนี้ อีกฝ่ายทำเช่นนี้ด้วยคิดแก้แค้นมันหรือไร อะไรนะเจ้าไม่ให้ข้าไปเพราะเจ้าคิดจะรับมือมันเพียงลำพังเพื่อข้าหรอเพื่อนโทษเพื่อนรักใจเจ้าใหญ่มากไม่ได้เจ้าจะให้ข้าหนีไปงั้นเหรอไม่มีวัน ตายแทนสหายได้อย่างข้าจะให้เจ้ารับมือกับไอ้ตัวบัดซบแบบนี้คนเดียวได้ยังไงตอนที่หลินฟ้านกเล่าคำนั้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเอาเรื่องในทันใดสองตายังมองเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายด้วยความจริงจังเอาล่ะ ข้ารู้แต่สหายอย่าได้กล่าวแล้วข้าไม่มีวันทิ้งเจ้าไปไหนเด็ดขาดต่อให้เจ้าจะไล่ข้าให้ตายข้าก็ไม่ไปหอรออกอเพราะนี่คือคำมั่นสัญญาระหว่างพวกเราค่ะข้า เมื่อสังเกตเห็นถึงสีหน้าของตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณที่เริ่มเย็นเยือกลงทุกวินาทีเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายรู้สึกเหมือนตับไตไส้พุงคล้ายจะระเบิดออกมันรีบร้องวิงวอนขอความเมตตาออกมาทันใด คะท่านใต้เท้าสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณไอ้กรคูหวกเจ้าล้างคอรอไว้ได้เลยเดี๋ยวสหายรักของข้า เสียงของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายจนมิด ไม่มงเมื่อได้เห็นเรื่องนี้เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายถึงกับหวีดร้องออกมาสุดเสียงนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่มันอยากเห็นและให้เป็นแม้แต่นิดเดียว เพราะบัดนี้หลินฟ้าลงมือแล้วสองมือขยับบิดหักข้อตบปาดออกไประรัวกว่าพันฝ่ามือในพริบตาแต่ละฝ่ามือยังอัดแน่นไปด้วยพลังอำนาจของหมัดเทพมหาภัยพิบัติโลกาวินาศผืนฟ้าสถานปฐพีสะเทือนเหมือนโลกจะพังทลาย คลื่นลมซัดสาดจนละอองคลีธุลีคละคงมืดฟ้ามัวดิน เงาร่างเทพแห่งภัยพิบัติโลกาวินาศปรากฏออกมามากมายต่างพร้อมพุ่งตรงไปหมายระเบิดร่างตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณว่าเซสตัวตนสูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์โบราณคำรามออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เสียงคำรามอันอัดแน่นไปด้วยพลังอำนาจมหาศาลซัดกระจายออกไปทั่วล่าทั้งคลื่นเสียงยังแปรสภาพกลับกลายเป็นลำแสงพลังอันไร้จำกัดส่องยิ่งทำลายสลายเงาร่างเทพมหาภัยพิบัติโลกาวินาศจนหมดสิ้น ไม่คิดเลยว่าวิชาหมัดเทพมหาภัยพิบัติโลกาวินาศที่หลินฟานฝึกฝนจนมีความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดแล้วจะถูกทำลายสลายไปอย่างง่ายดายเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับมดที่ถูกขยี้แม้เพียงนิดซี่ไรวะนี่ยอ แม่งแข็งแกร่งชิบหายคิ้วของหลิน นี่จะเป็นร่างแฝดที่จำแลงมาจากแก่นแท้ดวงจิตและมีระดับพลังถึงเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่10เทพนิรันดร์แต่พลังอำนาจของมันก็มหาศาลเกินไป หมัดเทพมหาภัยพิบัติโลกาวินาศของหลินฟานคือวิชาที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้างโดยเฉพาะหลังจากที่ได้รับการหนุนเสริมจากวิมานฟ้ามาแล้วมันก็ยิ่งแข็งแกร่งทรงพลังมากกว่าเดิม แต่ใครจะไปคิดว่าพลังทำลายมหาศาลปานนั้นกลับถูกไอ้ร่างแฝดที่จำแลงมาจากดวงจิตแก่นแท้ของตัวตนสูงสุดคำรามออกมาเพียงหนึ่งคำก็เป่าหายไปสิ้นเช่นนี้นี่มันช่างเป็นพลังอำนาจที่ท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง ท่านใต้เท้าสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกมันต้องการมีชีวิตรอดมันจะมาตายที่นี้ได้อย่างไร แต่ทันใดนั้นก็มีหมอกหนากลุ่มหนึ่งแพร่ออกมาปิดล้อมร่างของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายเอาไว้เป็นหลินฟานที่ลงมืออย่าไร้ซึ่งความลังเลใดๆพลังอำนาจแห่งเจ้าโลกาพยองแผ่ซ่านออกจากร่างของเขา ทันทีตอนนี้เขาคิดใช้เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายเป็นโล่มนุษย์ ตอนนี้ไม่มีการไลฟ์สดสตรีมอะไรทั้งนั้นถ้าเขายังมัวเล่นไม่เข้าท่ายืนรอความตายอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาเป็นไอ้โง่สมองกลับหรอกหรือไง ทว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะหนีรอดหรือไม่เพราะถึงแม้มันจะเป็นแค่ร่างแฝดจากแก่นแท้ดวงจิตของผู้อำมหิตไร้ใจแต่มันก็น่าสะพรึงกลัวนัก บทที่ 632 อ้าปากรับประทาน สรวบสารเลว เจ้ามันชั่วช้ายิ่งกว่าเดียรัจฉาน เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายก่อนหน้านี้มันได้สละแล้วซึ่งศักดิ์ศรีทั้งหมดเพื่อวิงวอนร้องขอชีวิตมันถึงกับยอมก้มกราบโขกหัวเพื่อหวังให้ตัวตนสูงสุดเพียงนึกเห็นใจละเว้นชีวิตน้อยๆของมัน แต่ไม่คิดเลยว่าราชันแห่งมวลมนุษย์ผู้ถล่มมารดาเจ้าหน้าตายนี่จะคว้าขามันเอาไว้ทั้งยังฉุดดึงลากมันให้หล่นร่วงลงขุมนรกไร้ก้นทิ้งไปด้วยกัน ด้วยพลังอำนาจสุดไพศาลอันไร้สิ้นสุดของเจ้าโลกาพยองตอนนี้ร่างกายของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายก็มิได้อยู่ในการควบคุมของตัวมันเองอีกต่อไปทุกลมหายใจที่พ่นออกมาของมันมีไอฉุยฉา ยะโขมงโฉงเฉงทั้งตอนนี้ยังปรากฏมังกรตัวเขื่องสีชมพูพวยพุ่งวนเวียนทั่วร่างต่างมุ่งหน้าไปยังหัวใจของมันเพื่อทำลายและกลืนกินมันจากภายในนี่มันบัดชบอันใดกันแน่ ท่านใต้เท้าสูงสุดอักอากอักแคกตอนนี้เจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายกำลังสับสนมีงงหนักหนาสองตายังแต่งกำราวเม็ดโลหิต ส่วนร่างกายหลินฟานนั้นกระพริบวูบหายไปโผล่มาอีกทีก็สุดขอบฟ้าไกลตาเขากำลังใช้วิชาไกลแค่ไหนคือใกล้ด้วยพลังทั้งหมดหมายหลบหนีให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ไอ้ตัวตนสูงสุดสังกะบวยระวังตูดเจ้าให้ดี สหายรักข้าเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายกำลังจะไปอัดถั่วดำเจ้าแล้วหลินฟานยังไม่วายกล่าววาจาทิ้งท้ายเสียงดังสนั่นก่อนที่จะวูบร่างอันตรธานหายไปจากโลกล่ายอดกลยุทธ์หนี ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือสับตีนแตกต้องใช้โอกาสอันมีค่านี้หนีไปให้ไกลที่สุดต้องกล่าวเลยว่าความเร็วของหลินฟานยามนี้ มันฉับไวถึงขีดสุดเท่าที่เขาจะทำได้อย่างไรก็ตามหลินฟานจำต้องหันหลังกลับมาทันใดเพราะเขาตระหนักได้ว่าตอนนี้ตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณที่อยู่ด้านหลังไกลห่างกำลังถือศีรษะหนึ่งอยู่ในมือ หัวที่อีกฝ่ายนิ้วถือเอาไว้ก็ไม่ใช่หัวผู้ใดที่ไหนเป็นหัวของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายนั่นเองชิบหาย เชี่ยไรวะเนี่ยเป็นไปได้ไงวะเมื่อหลินฟ้านเห็นภาพนี้ขนทั่วร่างพลันลุกเกลียวยังรู้สึกหนาวสะท้านราวปวดหนักสองตายังเผยความยากจะเชื่อออกมาชัดเจนจะขี้หมูขี้หมาอย่างไร เจ้าชายผู้มีไอ้จ้อนเท่าหนอนใบชานั่นมันก็เป็นถึงตัวตนเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่70,000วิถีสู่หนึ่งทางมันจะสิ้นท่าตายหาได้ง่ายดายขนาดนี้เลยหรือไง ตอนนี้เองหลินฟานก็พลันสังเกตเห็นได้ชัดว่าสองตาของหัวที่ขาดวิ่นนั้นมันเบิกโพลงแทบถลนราวกับว่าก่อนตายมันอาฆาตแค้นพยาบาทถึงขีดสุด กล่าวให้ชัดคือเกรงว่ากระทั่งตัวเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายนั่นมันยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตายอย่างไร นั่นเพราะในเสี้ยวพริบตาเดียวกันกับที่เจ้าชายกำลังแค้นหลินฟานร่างตัวตนสูงสุดเจียผู้อำมหิตไร้ใจก็วูบมาโผล่ตรงหน้าก่อนที่จะยกมือขึ้นปลิดลงกระชากหัวมันออกไปโดยที่เจ้าชายของพันธมิตร แห่งความชั่วร้ายไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำด้วยความสามารถของตัวตนที่ทรงพลังระดับเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายนั้นหากว่าแก่นแท้ดวงจิตของมันไม่ถูกทำลายและขอเพียงแค่หลงเหลือโลหิตแม้เพียงหยาดหยดมันก็ย่อมสามารถฟื้นคืนชีพได้ อย่างไรก็ตามเมื่อตกอยู่ในกำมือของตัวตนสูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์โบราณเรื่องพันนั้นยังจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเพราะไม่รอช้าอะไร ตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณก็อ้าปากเปล่งพลังดูดรั้งเพียงเสี้ยวพริบตาทุกอนูดวงจิตเลือดเนื้อและกระแสพลังทุกเสี้ยวของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วร้าย ก็ถูกเปลี่ยนเป็นแก่นพลังและถูกกลืนกินไปหมดสิ้นส่วนศีรษะที่หิวถืออยู่นั้นเป็นเพียงแค่เปลือกเท่านั้นไร้ซึ่งสิ่งใดหลงเหลืออยู่อีกแล้วเชี่ย ไอ้ชิบหายตัวตนสูงสุดเจี้ยจะตามข้าประมุขมาทำซากอะไรวะอยากลองงั้นเหรอ ได้เกี่ยวข้าประมุขจะสำแดงพลังให้ชมดูหัวใจของหลินฟานเจ็บปวดนักนั่นคือตัวตนเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่70,000วิถีสู่หนึ่งทางอันทรงพลังตอนแรกเขาหมายใช้อีกฝ่ายต่างโล่มนุษย์ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ฆ่าไอ้เจ้าชายอะไรนั่นแต่ไม่คิดเลยว่าไอ้เจ้าชายนี่จะไร้ประโยชน์เหมือนไอ้จ้อนของมัน ถูกตัวตนสูงสุดฆ่าตายหาในพริบตาแบบนี้ถ้ารู้ว่ามันจะไร้ค่าขนาดนี้เขาฆ่ามันด้วยมือตัวเองยังจะประเสริฐกว่าราชันแห่งมวลมนุษย์ผู้ถล่มมารดาเจ้าหลินฟานวันนี้เจ้าเองก็จักต้องตายตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณมองข้ามระยะทางนับหมื่นลี้มายังหลินฟานด้วยสายตาร้อนแรงพร้อมกล่าวออกมาอย่างสงบมนุษย์เบื้องหน้าของมันไม่ต่างมดปลวกเป็นอะไรที่มันสามารถบเด็กขยี้ได้ในพริบตา อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้เจียผู้อำมหิตไร้ใจหนึ่งในแปดตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณต้องประหลาดใจก็คือความเร็วในการหนีของมนุษย์ผู้นี้ฉับไวนัก ย้อนกลับไปตอนที่หลินฟานจมจ่อมอยู่ในภวังค์ซึมซับความรู้ในห้องสมุดของนิกายเมคานั้นเขาได้อ่านหนังสือมากมายจนแตกฉานเช่นนั้นเขาย่อมได้รับทราบวิชาบางอย่างเพิ่มเติมไม่น้อย ถึงแม้ว่าตัวบทวิชาต่างๆจะถูกกลืนกินด้วยจิตวิญญาณวิชาที่อยู่ในวิมานฟ้าของเขาจนหมดสิ้นแต่จะอย่างไรแก่นแท้และองค์ความรู้ของศัพท์วิชาเหล่านั้นก็ถูกเขาซึมซับหลอมรวมเพื่อเติมเต็มส่วนที่เขาพร่องขาด ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความสามารถและศัพท์วิชาของหลินฟานก็ทวีความแข็งแกร่งขึ้นในเวลาเดียวกันแน่นอนว่าวิชาไกลแค่ไหนคือใกล้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาได้เข้าใจมันถึงจุดเชี่ยวชาญชำซองแล้ว เร็วจนไม่เห็นแม้แต่อนูฝุ่นทว่าต่อหน้าตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณแล้วแม้ความสามารถหลินฟานจะเพิ่มพูนขึ้นมามหาศาลแต่เขาก็ตระหนักได้ดีว่าภายใต้เงื้อมือของอีกฝ่ายเขาไม่ต่างจากฉีเทียนต้าเซนเผชิญหน้าองค์ยูไล หนึ่งลังกาข้ามโลกแล้วจากอย่างไรสุดท้ายก็ไปไม่พ้นหนึ่งฝ่ามือเชี่ยเอ้ยแม่งจะโหดไปไหนวะ ถ้ายังลากถ่วงต่อไปอีหรือบนนี้สุดท้ายข้าต้องโดนมันจับได้แน่ๆหลินฟานรู้ว่าความเร็วของตัวเขานะรวดเร็วฉับไวมากอนิจจาสำหรับตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณแล้วเท่านี้ยังไม่เร็วพอ ไม่คิดว่าเพียงหนึ่งย่างก้าวของไอ้ตัวอุบาทนี่กลับคล้ายเดินผ่านระยะทางนับอนันต์มาปรากฏอยู่เบื้องหลังของเขาในทันใดราชันแห่งมวลมนุษย์หลินฟานงั้นหรือ5555 ตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณระเบิดเสียงหัวเราะออกมาราวกับมันกำลังเย้ยหยันหลินฟานศีรษะหลินฟานผงะไปในทันใดใจยังยุ่งหยิงไม่น้อยตอนนี้เขาจะทำยังไงดี ถึงจะสามารถหนีรอดจากเงื้อมือตัวบัดซบนี้ได้ ระบำเอ้ยตัวบัดซบนี้มันจงใจหยอกข้าเล่นอย่างนั้นเหรอ หลินฟานพุ่งพล่านในใจเพราะในขณะที่ตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณวูบร่างตามหลีนานมานั้นระยะห่างของมันกับหลินฟานเรียกได้ว่าห่างกันแค่อีกครึ่งฝ่ามือก็เอื้อมถึงเห็นได้ชัดๆว่า ถ้ามันคิดจะจับเขามันก็จับเขาได้ง่ายๆแต่ตัวบัดซบนี้มันกลับเลือกที่จะเหลือระยะเอาไว้แค่ครึ่งฝ่ามือแบบนี้มันเลือกที่จะหยอกเขาราวกับวิลานหยอกมุสิก ราวกับรอดูว่าตัวเขาจะหนีไปได้อีกนานแค่ไหนไอ้ลูกกะหรี่เอ้ยหลินฟานไม่อาจทานทนได้อีกต่อไปมือควักอิฐแดง95ในตำนานออกมาก่อนที่จะหยุดร่างกลางหาวอย่างกระทันหัน คนกลับหลังหัน180องศาฟาดเปรี้ยงไปที่กลางหน้าของเจียผู้อำมหิตไร้ใจบัดซบหน้าทันใดปักกบอิฐแดง95ในตำนานบรรจงเคาะลงตั้งจมูกของตัวตนสูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์โบราณอย่างจังไอ้ชิบหาย ไปตายหาซะหลินฟานไม่คิดอะไรมากแล้วในเมื่อหนีก็หนีไม่ออกก็ลุยมันให้เละกันไปข้างเลวร้ายที่สุดก็แค่ตายละวะทว่าตอนนี้มีบางอย่างที่หลินฟานที่ทำให้หลินฟานตะขิดตะขวงใจ ทำไมอีกฝ่ายมันไม่ติดสตันและสลบไปหลังจากที่โดนอิฐแดง95ในตำนานของเขาฟาดหน้าหรือว่าผลลัพธ์ของอิฐแดง95ในตำนานมันจะสำแดงก็ต่อเมื่อฟาดลงศีรษะศัตรูเท่านั้นแต่ตัวตนสูงสุดของชนเผ่าโบราณนี้ก็แข็งแกร่งมากเขาจะมีโอกาสทำแบบนี้อีกครั้งได้อย่างไรเป็นอันใดไปเล่ามดปลวกตัวกระจ้อย ยายถึงมีได้วิ่งหนีต่อแล้วเล่าตัวตนสูงสุดเหลือบมองหลินฟานด้วยสายตาตูแคลนก่อนจะหัวเราะเยาะเบาเยาะเบาแฮกแฮกวิ่งหาแม่เจ้าสิเข้ามาสิวะคิดจะกินข้าประมุขไม่ใช่เหรอไง เก่งจริงก็เข้ามากินข้าให้ดูที่วะหลินฟานที่สับตื่นแตกหนีมาเต็มสูบหอบหายใจด้วยความเหนื่อยเล็กน้อยก่อนที่จะทุบอกท้าทายอย่างไม่หวั่นกลัววันนี้ทั้งวันข้าประมุขจะยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ ถ้าเจ้าไม่กล้ากินข้าประมุขถ้างั้นก็รีบเรียกข้าท่านปู่สิวะไอ้หลานชายตอนนี้หลินฟานเศร้าเล็กน้อยไอ้ตัวบัดซบนี่มันน่าตายนัก เจียอำมหิตไร้ใจตัวตนสูงสุดของเผ่าพันธุ์โบราณเหลือบมองไปยังมนุษย์อ่อนแอเบื้องหน้าหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเปิดปากออกกว้างแลดูราวกับหลุมดำขนาดมหึมา มองไปปากกว้างที่แลคล้ายหลุมดำหลินฟานอตไม่ได้ที่จะกังวลขึ้นมาเล็กน้อยรวบด้วยประการฉะนี้หลินฟานก็ถูกกลิ้นกินไปในหนึ่งคำอันตรธานหายไปจากโลกล่าอย่างสิ้นเชิง ส่วนตัวหลินฟานตอนนี้ความรู้สึกเดียวของเขาก็คือโลกล่ากำลังหมุนติ้วคงคว้างจิตใจของเขากำลังเกรี้ยวกราดพุ่งพล่านอย่างเดือดดาลไม่คิดเลยว่าไอ้ตัวบัดซบนี้มันจะกินเขาเข้ามาจริงๆเขาท้ามันเพื่อให้มันตบเขาให้ตายจะได้จบๆกันไปแต่มันกลับกินเขานี่มันโศกนาฏกรรมอันใดกัน หลินฟานไม่เคยรู้สึกฉุนเฉียวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเรียกได้ว่า1ใน8ตัวตนสูงสุดนามเที่ยผู้อำมหิตไร้ใจได้ยั่วโมโหให้เขาฉุนเฉียวเดือดดาลได้สำเร็จเป็นตัวแรกและนี่คือความฉุนเฉียวเดือดดาลขั้นสุด เพราะเขาไม่อาจทำอะไรมันได้เลยถึงแม้ร่างกายของเขาจะถือความแข็งแกร่งระดับเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่8แดนสวรรค์และโลก ทว่าต่อหน้าร่างแฝดอันจำแลงมาจากดวงจิตแก่นแท้ของตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณมันก็ไม่นับเป็นอะไร อันที่จริงหลินฟานยังตระหนักรู้ได้อย่างแจ่มแจ้งกระจ่างชัดว่าไอ้ร่างแผดอันจำแลงมาจากดวงจิตแก่นแท้ของตัวตนสูงสุดแห่งชนเผ่าโบราณนี้มันแข็งแกร่งเหนือขีดขั้นจินตนาการเขาไปไกลโขอันที่จริง เขายังรู้สึกได้ชัดเจนอย่างประหลาดว่าตัวตนอื่นๆที่มีระดับพลังระดับเทพสวรรค์อมตะชั้นฟ้าที่10เทพนิรันดร์เหมือนมันยังไม่น่าจะทรงพลังถึงขั้นนี้ตอนนี้เองหลินฟานก็ลอยล่องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดอย่างเงียบงันเปลือกตาของเขาสั่นระริกเล็กน้อยทุกสิ่งอย่างเบื้องหน้าของเขาคือความมืดมิดอันว่างเปล่า ไม่เห็นแม้แต่เศษเสี้ยวความหวังใดๆเอ๊ะนั่นแสงอะไรวะ ทันใดนั้นสองตาหลินฟานหรี่ลงเพ่งมองด้วยสังเกตเห็นบางสิ่งที่ส่องสว่างเป็นจุดเล็กๆเบื้องหน้าไกลตาข้าคือเจ้าชายของพันธมิตรแห่งความชั่วร้ายข้ามิอาจตกตายเช่นนี้ ข้ามิอาจตกตายเช่นนี้พร้อมกันนั้นเสียงคร่ำครวญโหยหวนอย่างไม่ยินยอมก็ดังขึ้นมาเป็นแก่นแท้ดวงจิตของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วในขณะที่หลินฟานกำลังจะเห็นร่างไปทักทายสหายร่วมชะตากรรมด้วยรอยยิ้มก็บังเกิดสายลมพลังขุมหนึ่งโหมพัดกระหน่ำเข้ามาและนั่นทำให้แก่นแท้ดวงจิตของเจ้าชายพันธมิตรแห่งความชั่วสลายหายไปอย่างสิ้นเชิงกลับกลาย เป็นพลังงานบริสุทธิ์ซึมซับหายไปในความมืดโดยรอบชิบหาย ไอ้ตัวตนสูงสุดบัดซบนั่นมันย่อยคนอื่นหายเกลี้ยงไปแบบนี้ได้ง่ายๆเลยเหรอวะตอนนี้หลินฟานรู้สึกท้อแท้ไม่น้อยอีกทั้งร่างกายของเขาเองก็เริ่มปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาโดยพลัน ราวกับมีพลังอำนาจขุมหนึ่งกำลังกัดกร่อนหมายสลายร่างเขาอยู่เชี่ยไอ้ตัวตนสูงสุดบัดซบเจ้ากล้ากลืนพี่ประมุขลงพุงใช่ไหมได้ ในเมื่อกล้าทำกับพี่ประมุขแบบนี้ถ้าพี่ประมุขไม่ทำให้เจ้าโดนดีบ้างพี่ประมุขยอมเปลี่ยนชื่อเป็นฟ้านหลินใบหน้าหลินฟานแปรเปลี่ยนในทันใดพร้อมกันนั้นเขาก็เรียกเตาหลอมกลั่นสวรรค์และโลกออกมาก่อนที่จะเข้าไปหลบต้านในเหอะมาสิวะด้วยการป้องกันขั้นเทพแบบนี้ดูแม่งจะมีปัญญาย่อยพี่ประมุขยังไง